มือซ้ายจ้ะพ่อ
ดี ไปตัดมือซ้ายมาเป็นของขวัญให้กับแม่เองลูก
ได้จ้ะพ่อ เฮ้ยฉันจะทำตามพ่อบอก
ดีมากลูก
บาปเนอะบาป
แปลว่า
บาปเนอะบาป
บาปอะไร
มึงหิวกินลาบอะไรตอนนี้
บาปไม่ใช่ลาบ
บาป
ไปเถอะลูกเดี๋ยวจะไม่ทันการรีบตามไล่ล่าตัดมือมันมาเป็นของขวัญแม่เอง
จ้ะพ่อ
บาปเน
ไปลูก
พ่อไม่ต้องห่วง
อะ บาปเนอะบาป
ฉันทารา จะล้างแค้นแทนพ่อเองจ้ะ
นายบาป อักลีช่วยครับ
บาปนะลูกบาปนะอย่าทำเลยมันไม่ดีลูก
บาปคนจอย
แปลว่า
หมดคนจับ
แปลภาษาไทย
นี่หรือความหมาย ที่มึงให้กูมา มือซ้าย ตบหน้าหมูมอง
ไอ้โก
ไม่ต้องห่วง ทั้งทั้งสอง ฮาลูกนี้ พ่อเป็นอะไรเนี่ย
พ่อร้องลูก
ร้องไห้ร้องไห้
ทำไมร้องให้หน้าตาเป็นอย่างนั้นล่ะพ่อ
ร้องเหมือนหมาหิวกินขี้นะพ่อมึง
เออ
เฮ้ย
ไอชาติหมา
มันร้องอยากกลับประโคนชัยแล้ว
ไม่ต้องห่วง พระคุณทั้งสอง ท่านจะไม่ มัวมองร้องกู ท่านจะไม่มัวมองร้องกู กรรมที่มึงก่อ ขอตามไปแก้ กรรมที่ มันก่อจะขอตามไปแก้ ล้างแค้นให้แก่แม่ ของกูไปลุง
บาปลูกบาป
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่เหมือนที่มึง
เฮ้ย
ไอ้ยำย่อยไอ้กลิ้น
คิด ไอ้ทาร่าบาป
อะไรอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไหนวะ
กูจะไปห้ามกูจะไปห้ามหลานกู
ไอ้กลิ้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องครอบครัวกูไม่เกี่ยวกับมึง
ไม่เกี่ยวยังไงไอ้
มึงจะไปให้ได้ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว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  เอา
ไอ้สนานเฮ้ย
มึงจะไปให้ได้ใช่ไหม
กูจะไป
เออตอนนี้กูจับมึงไว้มึงไม่สามารถวิ่งตามไอ้ทาราทันหรอกมึง
เดี๋ยวกูจะมาแก้แค้นมึง
<laughs>
สภาพไม่เหมือนคน
แค้นใจ ที่เราสะสมเอาไว้ยี่สิบกว่าปี ไม่ต้องลงมือ สั่งให้ลูกมันไปฆ่าพ่อมันเอง
เออ
อีกไม่นานในอนาคตเราจะได้รับเกียรติบัตรคนชั่วดีเด่น
หรือ
ฟองจัน
มันมีด้วยนี่
เดี๋ยวพี่ตามไปทำการบ้านให้
โอ้ เลวไม่แบ่งชาวบ้านชาวช่องเขาเลย
พารา พารา
ไอ้หลวงกล้า
จะกลับมา พาราโอ้
ไอ้บัดซบ
มันหมายความว่ายังไง เจ้ายังกลับมาตบหน้าพ่อ ทั้งทั้งที่เจ้ากลับไป หรือเจ้าไม่ได้ถามความจริงจากแม่เจ้าเลย หรือแม่เจ้าโกหก มันหมายความว่ายังไง
กูถามพ่อ ถามแม่แล้ว มือข้างซ้ายที่มึงตบกู มึงดูถูกกูไอ้หลวงกล้า มือซ้ายมึงเอาไว้ล้างขี้ แต่มึงมาตบหน้าของกู ไอ้หลวงกล้า นี่มึงไม่น่ามีชีวิต มึงไม่น่ามีความเป็นคนอยู่เลย
ธาดา
แม่กูท้อง แต่มึงกลับนำเพื่อนของมึง มารุมข่มขืนแม่ของกู ไอ้หลวงกล้า
จะไปฟัง
นี่มึงยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
จะไปฟังเรื่องนี้จากใครมา ใครมันเสี่ยมสอนให้เจ้ามีความคิดแบบนี้
มึงไม่ต้องมาโทษใคร
คนอย่างไอ้หลวงกล้านี่เหรอ จะเป็นคนอย่างนั้นไปได้
ใช่ คนชั่วอย่างมึงเท่านั้น
เจ้าเด็กเกิดมาใหม่ใหญ่มาที่หลัง เขาปั่นหัวเจ้าเล่นเหมือนเช่นจิงหรีด เจ้าอยากรู้ความจริง ไอ้หลวงกล้าก็บอกไปจนหมดจนสิ้น เจ้าคือลูกของพ่อเจ้าไปฟังเรื่องนี้จากใคร
หยุดคำพูดของมึงซะ พ่อของกูมีคนเดียวนะคือ พ่อขุนธนงศักดิ์ แม่คนเดียวนะคือ แม่ของกู ไม่ใช่เมียของมึง
ทารา เจ้ากำลังจะเข้าใจผิดไปใหญ่ เจ้าถือไม้ถือมีดมา แสดงว่าเจ้าต้องการอยากจะเอาชีวิตไอ้หลวงกล้าคนนี้
มึงพูดถูกเลยหลวงกล้า มึงทำร้ายจิตใจแม่ของกู ซ้ำยัง ทำร้ายจิตใจพ่อของกู หากไปกูปล่อยมึงไป ลูกอย่างกู มันก็คงเป็นไอ้ลูกเนรคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว กูจะทำให้พ่อแม่กูภูมิใจ ด้วยการฆ่ามึง
ทารา คิดผิดคิดใหม่ซะลูก เจ้าสู้กับพ่ออีกสักร้อยครั้งพันครั้ง เจ้าก็สู้พ่อไม่ได้ เรามันอายุอานามคนละรุ่นกระดูกมันคนละเบอร์ แต่หากแม้ว่าวันนี้ เจ้าไม่เชื่อความจริงที่พ่อพูด คนอย่างพ่อก็อยู่ไปไม่มีความหมาย งั้นเอาอย่างนี้สิลูก ถ้าอยากจะได้ชีวิตพ่อนัก มาหยิบเอาไป
ดี กูจะฆ่ามึง ด้วยตัวของกูเอง
เรื่องนี้เพราะเหตุใด ทำไมหัวดื้อ ยื้อแย่ง แย่งยื้อหยิบยก ลูกนี้จะพา คว้ามีดพก
เฮ้ย
ฝังคำโกหกนักกาย เข้าปั่นหัวเจ้าเลน เหมือนเช่นจิ้งหรีดอลูกเรยมีฤทธิ์ร้ายแรง ลูกมันซ่า มันจะฆ่าจะแซง เงื้อมีดวิ่งแทงสาไทย
กูจะฆ่ามึง
มาลูกเป็นจิ้งหรีด และที่หัวรัน มาลูกเป็นจิ้งหรีด และที่เอาหัวรัน จะเอาชนะ ลูกมันทำไม
มึงตาย
มา
ไอ้หลวงกล้า
เอาสิลูก อย่าช้าอยู่เลย เจ้าคงมีความสุขมาก
ใช่
ที่เอาชนะพ่อได้
เพราะมึงแก่ไง มันไม่มีทางสู้คนหนุ่มอย่างกูได้ ไอ้หลวงกล้า มึงจำเอาไว้ ต่อไปนี้มึงจะไปเรียกใครว่าลูกอีก เพราะคนอย่างมึง ชั่วอย่างมึงไม่น่าจะมีลูก ไอ้หลวงกล้า มึงใช้มือซ้ายตบหน้ากูใช่ไหม
มือซ้ายข้างนี้ ที่ตบหน้าเจ้าเพื่อสั่งสอน เจ้าต้องการชีวิต ต้องการดวงตา ต้องการหัวใจของพ่อ เอาไปเลยลูก อยากได้ก็คว้าไป
มือซ้ายมึงตบหน้ากู งั้นกูขอแล้วกันมือซ้ายของมึง
อ้าว ฮาลา ฮาลา
ไอ้หลวงกล้า
ไอ้ลูกไอ้ลูกทรพีไอ้ลูกทรพี
แม่ หนูล้างแค้นให้แม่ได้แล้ว คนที่ทำร้ายแม่ มันต้องเจออย่างนี้ แม่ หนูขอโทษ ที่หนูทำรุนแรงเกินไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง หนูทำเพื่อแม่นะ ทารารักแม่ ทารารักแม่ ไอ้หลวงกล้า จะไม่ตามเอาชีวิตมึง แต่ กูจะนำแขนข้างซ้าย ของมึงไปให้แม่ของกูแม่แม่จ๋า
เฮ้ย
ฮาระ
ฮารา
ฮาระ เอ็งจะไปไหนลูก
ลุง
ฮะ มึงจะไปไหน
ทำไมจะลุง ทำไมจะลุง
มึงจะไปไหนดีอกดีใจเหมือนมึงถูกหวยฮะ มึงจะไปไหนมึงดีอกดีใจไทลูกฮะ
ฮะนี่ลุง
ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ
อืม
ทาราไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่เลย
เออ
พ่อแม่ไม่เคยภูมิใจกับตัวทารา
อืม
แต่วันนี้ลุงรู้หรือเปล่า
มีอะไรลูก
ฉันได้ทำคุณประโยชน์อย่างหนึ่ง
นี่นะ
ฉันได้ล้างแค้นให้ผู้เป็นแม่ และล้างแค้นให้ผู้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พ่อ นี่ลุง มือนี้ มันเป็นมือของไอ้หลวงกล้าฉันตัดมาเองกับมือฮะ
ไอ้ทารา
เป็นไงลุง
มึงทำอะไรลงไป
ฉันเก่งหรือเปล่าไอ้ทาราเก่งหรือเปล่าลุง
ทาราลูก
ฉันเก่งไหมลุง
เออมึงเก่ง
ฮะ ฉันเก่งใช่ไหมลุง
มึงเก่งมากลูก มึงเก่งที่มึงสามารถตัดมือของหลวงกล้าสงครามได้
เออ
มึงเคยสงสัย ระยะเวลาที่ผ่านมาสิบกว่าปี มึงเห็นน้ำตาผู้เป็นแม่ นั่นก็คือฟองจันทร์แม่เอง
ใช่ลุง นั่นมันคือไอ้หลวงกล้าทำแม่ มันทำร้ายจิตใจแม่ต้องแม่ต้องร้องไห้ทุกวัน แต่วันนี้ ฉันทำได้แล้วลุง
ทาราลูกเอ้ย ลุงเคยบอกเองแล้วใช่ไหม ฮะ ว่าสิ่งที่ผ่านมาสิบกว่าปี แม่เองโศกเศร้าเสียใจเพราะใคร ทำไมล่ะลูก จำคำพูดของลุงไม่ได้เหรอ แม่เอง โศกเศร้าเสียใจ มันไม่ใช่บุคคลคนนี้ เองรู้อะไรไหมลูก เองดีใจมากใช่ไหม
ใช่สิลุง
ที่เองตัดมือของหลวงกล้าสงครามได้
ถูกต้อง
จะเอาไปให้แม่เอง
ฉันจะเอาไปแม่ แม่ต้องดีใจแน่
มึงจำคำพูดของลุงเอาไว้มึงดีใจที่มึงตัดมือหลวงกล้าสงครามได้ในตอนนี้แต่ถ้าหากมึงเอามือไปให้แม่มึงเห็นในตอนนี้แล้วมึงจะเสียใจในภายหลังมึงเชื่อกู
ใช่ลูก
ก็เอาสิลุง ฉันไม่เชื่อลุงทั้งนั้น ฉันจะนำมือหอยหลวงกล้า มอบเป็นของขวัญให้แม่
เออ
แล้วลุงคอยดู หากแม้นว่าฉันจะต้องเสียใจ
อืม
ผิดแล้วลุง
ทำไมลูก
แม่จะต้องดีใจและภูมิใจกับตัวฉันต่างหาก
กูว่าแม่มึงต้องเสียใจหากแม่มึงไม่เชื่อคำของลุงแม่มึงดีใจแล้วก็ไอ้กลิ้น
ไป
มึงไปเตรียมหน่อไม้
เตรียมทำไม
ถ้าหากว่าเป็นดังเหมือนที่ไอ้ ทารามันดีใจแล้วแล้วก็มึงเตรียมเอามือของไอ้ก้าสงกรามไปต้มหน่อไม้ไว้กิน
ไอ้บ้า
เอาสิลุง
เชื่อกู
แน่จริงก็ตามฉันมาสิ
ไป
ฉันจะทำยังไงดีฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังได้ยังไง
เอาเลยลูกเอาเลย
สิลุง
อะไร
หนูคอยดูนะ พอแม่เห็นของขวัญชิ้นนี้แล้วก็แม่จะต้องดีใจแน่
เออเดี๋ยวกูจะคอยดูเหมือนกันไปแม่มึงจะดีใจหรือแม่มึงจะร้องไห้
ทารา
ก็เอาสิลุง
เออ
ทารา
แม่
ทารามาก็ดีแล้ว
ไหว้จ้ะแม่
แปลกซะจริงแม่ไม่เคยเห็นทารายิ้มแบบนี้ เอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่ารู้ไหมว่าแม่น่ะมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากเล่าให้ทาราฟังมาก
ละแม่
แต่ไม่มีโอกาสที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก่อนซ่อนอะไรแม่ไว้
คือ นี่แหละเรื่องสำคัญกว่าแม่
อะไรสำคัญ
ต่อไปนี้แม่ไม่ต้องนั่งร้องไห้อีกแล้ว
หมายหมายความว่ายังไงลูก
แม่จะมีความสุขแม่จะภูมิใจกับฉัน
เตรียมหน่อไม้เลยมึง
ตั้งแต่ฉันเกิดมา
เตรียมหน่อไม้
ฉันไม่เคยทำให้แม่ดีใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว
หน่อไม้อ๋อจะต้มแกงหน่อไม้เหรอพี่
เออมึงเตรียมต้มกระดูกซุปเปอร์ตีนไก่
ได้เลยได้เลยพี่บอกแม่มาแล้ว
แม่
แม่ชุ่มชื่น
ของขวัญชิ้นนี้ฉันตั้งใจมอบให้แม่ แม่แกะดูเองเลย
โอ้ลูกฉันไม่เคยสไปร์ฉันเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาหิวสไปอะไรตอนนี้
เออเออ
เดี๋ยวมึงจะรู้สึกอีฟอง
พี่ลุ้นกับฉันสี่สามสองหนึ่ง
กูไม่ต้องลุ้น
เอาไหมไม่ลุ้นเหรอ
ไอ้กลิ้นมึงเตรียมติดทัน
จริงๆแล้วทาราไม่ไม่เคยทำของขวัญให้ฉันเลยนะเนี่ยเอ๊ะอะไรเนี่ย
ติดทัน เดี๋ยวมึงจะซึ้งจนน้ำตาไหลอีฟอง
โอ้
เออ
ดีใจเหลือเกินทำไมพันยาวเท่าละลูก
อย่างนี้แหละของดีมึงต้องลุ้นลึก
ฮะ ฮะ มือมือใครเนี่ย
แม่
มือใคร
แม่อย่าเพิ่งตกใจไปเลย
อะไรกันเนี่ย
แม่ แม่ฟังฉันก่อนนะ แม่ไม่ต้องตกใจแม่ควรดีใจสิ
ทาราทำอะไรลงไปมือใคร
นี่มันเป็นมือของไอ้หลวงกล้าสงครามแม่
หลวงกล้าสงครามไอ้ชาติชั่ว
คอยดู
ไอ้ลูกแล้วลูกที่สุด แกทำอะไรลงไป
ยังไง เป็นไง
แม่
แก อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวแม่
แม่ตบหน้าทาราทำไม
แกมันเลวที่สุดแกทำอะไรลงไปแกรู้ตัวบ้างไหมผู้ชายคนนั้น คนที่แกตัดมือ
ทำไมแม่
แกรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ทุกวันที่แม่ร้องห่มร้องไห้ เสียใจเพราะทุกครั้งที่แม่ไม่เคยมีความลับให้กับเจ้า ความลับวันนี้มันจะเปิดเผย ไอ้ขุนธนงศักดิ์แท้จริงมันไม่ใช่พ่อของเจ้ามันคือพ่อเลี้ยง
ฮะ
เออ
นี่แหละ
หลวงกล้าสงครามที่เจ้าตัดมือมา มือผู้ชายคนนี้เขาคือพ่อของเจ้า
ฮะ
ไอ้ลูกชั่ว
โธ่
เห็นไหมล่ะที่ลุงบอกเองว่าบาปบาปบาป
เออ
นั่นก็คือไม่อยากให้เองไปทำความผิดกับผู้ชายคนนี้ลูก
แม่
นี่แหละที่ลุง
ทาราขอโทษ
อยากจะบอกเอง
คนไม่รู้คือคนไม่ผิด
แม่
สิ่งใดเลยที่ลูกไม่เคยรู้แม่เองเป็นคนที่ผิด หลายสิบปีที่พ้นผ่านมา แม่กำเรื่องนี้มันเป็นความลับหัวใจของแม่ เพื่อปกป้องลูกทั้งสองคน
ฉันขอโทษลุง
คนที่ผิด
นี่แหละลุงพยายามบอกเองแล้ว
ในเรื่องนี้ มันปั่นหัวเจ้า ให้เจ้าตัดมือพ่อตัวเองนั่นก็คือขุนธนงศักดิ์ ทารา
แม่
ไม่ผิดหรอกลูก
อืมถ้าเราขอโทษ
แล้วตอนนี้ พ่อเจ้าอยู่ไหน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้เลยแม่ แม่ไม่ต้องเสียใจ เอาอย่างนี้แม่นั่งลงก่อน ฉันในทารา ฉันยอมรับความผิดครั้งนี้ แต่ ต้นเหตุมันไม่ใช่แม่ มันไม่ใช่ใครทั้งนั้น แต่มันเป็น กับไอ้ขุนธนงศักดิ์
ทาราจะทำอะไร
แม่ แม่ไม่ต้องห่วง
อย่านะ
แม่รอฉันอยู่ที่นี่
อย่านะทารา
ทารา ทาราจะไปฆ่าไอ้ขุนธนงศักดิ์
อย่า
ฉันจะไปแม่
อย่า
ตามไปตามไปตามตามมึงวิ่งเร็ว
กลุ้มใจเยี่ยงหนัก ตั้งแต่ให้ทารานั้นไปจัดการพ่อมัน สงสัย คงจะตามที่เรานั้นได้คาดหวังเอาไว้ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหลือเกิน จะหลับนอนพักผ่อนกายพักผ่อนกายตัวเรานี้ จะไม่อยู่ช้า นะทันทีจะหลับนอน
สบายเลยสิมึงไอ้ขุนธนงศักดิ์ เพราะมึงคนเดียว ทำให้กูต้องกลายเป็นลูกเนรคุณ ทำร้ายพ่อของตัวกูเอง มึงไม่สมควรมีชีวิตอยู่ หากวันนี้กูทารา ไม่ได้เอาเลือดหัวมึงออก อย่าเรียกกูว่าทาราอีกเลยบัดซบ
เฮ้ย
ไอ้ขุนธนงศักดิ์มึงตาย
หยุดนะหยุด นี่ อย่านะลูก ทารา
เอาเลยลูก เอาเลยลูกแก้แค้น
อย่า อย่า
ให้กับพ่อของเอง
ทำไมกันแม่
เฮ้ย
ไอ้ขุนธนงศักดิ์
อ้าว
อ๋อ ไม่เยอะ อ๋อ
แม่ แม
ฟอง่ เป็นยังไงบ้างน้อง ฮะ เป็นยังไงบ้าง
แม่ฉันขอโทษ จะช่วยแม่ไม่ทันแม่ฉันขอโทษ
เจ็บเหลือเกินลูก
แม่
แม่คงอยู่กับเจ้าไม่ได้นาน
ไม่แม่
อย่าตายนะฟอง
แม่อดทนนะแม่นะ อดทนก่อนนะแม่นะ
เดี๋ยวกูเป่าตูดแม่มึงก่อนนะมันจะฟื้น
ลุง นี่ลุง หาพาแม่ไปหาหมอ
แม่มึงตดใส่กู
ลุงนะ
ทารา
ฟองมึงอย่าทิ้งลูกทิ้งไปนะลูก
แม่รักลูกนะ
แม่
โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่
ฟอง
แม
ฟองจัน
่
ฟองจัน เฮ้ย อะไร
แม่
แม่เองตายแล้วลูก ฟอง ฟองจัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่